นี่แหม่
สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปโดนครับมาแต่ยาก ว่าสิเฮ็ดกับข้าว ลงให้เมืองอยู่ อันนี้ก็เมืองบรรยากาศ ขายของและการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีทั้งหอมแดง มีทั้งหมูขึ้นป้ายเฮ็ดให้มัน ดูดีนะครับ บรรยากาศแต่เช้า นี่ ติดป้ายนำ บอกราคาเรียบร้อยนะครับ20 35หมูทอดครับผม15 10 บาทปีกเหมือนเดิม ครับ หน้าบ้าน ครับ เราขายของกะ มื้อขายดี มื้อเงียบเนาะครับเนาะก็มีคือกันดังนั้นผู้ใดที่คิดว่าสิขายของกะ ให้อดทนนะครับ สำหรับสถานการณ์แบบนี้ อดทนสู้ ผมขายของตอนไหนผมนึ่งข้าวกินอยู่นี่เป็นเดือนเลยครับ กว่าลูกค้าสิฮู้กว่าลูกค้าสิ ติดใจเฮา รสชาติอาหารของเฮา ต้องอดทน สู้กับมัน อย่าย่อท้อครับผู้อื่นเขาแย่กว่าเฮาก็มี ดังนั้นเฮาต้อง คิดว่า สู้ไปเรื่อยๆ ครับสักมื้อหนึ่งมันต้องดีขึ้นแล้วก็พัฒนานำครับ ไก่ทอดเนี่ยเฮาทอดมึงเฮาก็ซิมมึงซุมื้อกินซุมื้อแหละครับ ว่ามีหยังเฮาสมควรสิแก้ไข หมูทอดคือกันเฮาทอดแล้วมื้อนี้มันออกมาจังซี่มันกรอบหรือบ่กรอบ มันดีหรือบ่ดี เฮาก็ซิมมึงครับแล้วเฮาก็แก้ไขแก้ไขไปนำซุมื้อ อย่าหยุดที่จะคิดอย่าหยุดที่จะแก้ไข แต่ของเฮาสิออกมาดีเอง นะครับ สำหรับการขายของ ขายของอยู่หน้าบ้าน มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งคือกันครับ บางเทื่อก็มีความทุกข์กันแล้วมันขายบ่ได้ ตามสเต็ป แล้วก็ เราต้องมีความอดทน มองบรรยากาศภาพรวม เมียก็บ่ได้มาขายซอยโดน จนว่าเมียลบมาแล้วครับ
โอ้ยท่านเอาเงินมาให้หลงเด้อ25 บาท
ครับ
ได้มาได้มา ใส่บาทสองคนเหมือน
นั่น เพื่อแล้วก็ทาใส่บาตรนะครับ ทาครูบาอยู่
ขายน้ำเนี่ย
<laughs> ครับ สู้ๆต่อไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคน ผู้ใดที่ กำลังเริ่มใหม่ ก็ให้สู้ครับ ขอให้ทุกคน ที่กำลังขายของอยู่นี่ขายดิบขายดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อเราจะได้มีความสุข สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ